วันนี้พาพี่หมีพาพี่หมีกับพี่เบนซ์นะคะ มาสำรวจ มาตรวจสอบมาดูว่าบรรพบุรุษของเราเมื่อ ห้าพัน กว่าปี สามพันแปดร้อย ปีถึง ห้าพันหกร้อย ปีเนี่ยอยู่อย่างไรทำไมถึงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ และสิ่งเหล่านี้ที่เป็นโครงกระดูกภาชนะบ้านเชียงเหล่านี้นี่ มันเล่าถึงอะไรได้บ้าง เห็นไหมมีเห็นไหมลูกค่ะเล่าถึงอะไรได้บ้าง เล่าถึงว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องย้ายถิ่นฐานมาจากเทือกเขาอันไตก็ได้ เนี่ยอันนี้บอกได้เลยว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยอาจจะเริ่มต้นที่นี่ เพราะว่าเป็นชุมชนใหญ่นะคะ ทางกรมศิลป์ค่ะพี่เบนซ์ทางทางกรมศิลป์นะคะเขาบอกว่าอยู่ที่นี่วัดชัยมงคลบ้านดอนธงชัยอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเนี่ยขุดพบกว่า ยี่สิบ หลุม สมบูรณ์ สิบเจ็ด หลุมเลยทีเดียว อันนี้หลุมแรกนะคะเนี่ย หลุมแรกแล้วก็อีก สี่ห้า หลุมตรงนั้น งั้นเหลือเยอะมาก ทางกรมศิลป์ได้เล่าให้แม่ฟังว่ากว่า สองหมื่น ชิ้นเลยทีเดียว อันนี้มันจะสืบค้นไปได้อะไรอีกมากมายเลยทีเดียว แต่ทีนี้ถ้าทำใหญ่และเป็นพิพิธภัณฑ์ อีสานจะมาที่นี่ทั้งหมด เพราะว่าไปมาสะดวก เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะภูมิใจในความเป็นชาติมากยิ่งขึ้นว่าเราไม่ใช่คนที่ถูกขับออกมาจากเทือกเขาอันไต บรรพบุรุษของเราเก่ง ปั้นภาชนะเครื่องปั้นดินเผาใช้เป็นด้วยในยุคนั้น แล้วก็มีปลาร้า แล้วก็มีข้าวสาร แล้วยังมีผ้าไหมอีกมี เนี่ยอยู่ในนี้นะคะ เนี่ยนี่คือการสืบค้น นี่คือความจริงที่ต้องรู้ มันไม่ใช่ว่าอะไรไม่รู้โครงกระดูก อะไรไม่รู้เครื่องปั้นดินเผา อะไรไม่รู้เบื้องกระเบื้องแตกอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมีคำอธิบายที่เป็นวิชาการไว้หมดแล้ว น่าศึกษาจริงๆนะคะ